มโบเดียไม่แผ่วอยากได้สัญลักษณ์อุณาโลม แต่ไม่รู้ความหมายอ้างมีต้นกำเนิดจากนครวัด กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันในโลกออนไลน์อีกครั้ง หลังได้มีผู้ใช้งานโซเชียลเขมรรายหนึ่ง เข้ามาตั้งสเตตัสในกลุ่ม Asian Amazing Culture and Community พร้อมกับได้โพสต์ภาพเครื่องหมายสัญลักษณ์อุณาโลม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่มีการกระจาย และถูกใช้ในกลุ่มผู้ที่นับถือศาสนาพราหมณ์และพุทธ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวได้ระบุรายละเอียดไว้ดังต่อไปนี้ว่า สัญลักษณ์โอม ในแต่ละภาษาที่แตกต่างกัน #วัฒนธรรมเขมร #แคมโบเดีย จากประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้ใช้งานโซเชียลจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยวันนี้ทีมงานเกาะกระแสได้หยิบยกการแสดงความคิดเห็นจากผู้ใช้งานโซเชียลมาให้เพื่อนๆ ได้รับชมรับฟังกันบางส่วน ซึ่งอาจจะมีถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมบ้าง เพราะเป็นการแสดงความคิดเห็นออกมาจากคนจริง ๆ ต่อมามีชาวเขมรได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าสำหรับกัมพูชา ฉันคิดว่ามันมีความหมายแตกต่างมันเป็นตัวอักษรภาษาเขมร ขึ้นอยู่กับคนที่เขียนไว้จะตีความหมายมันว่าอย่างไร ชาวต่างชาติรายหนึ่งได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า นี่คือปัญหาของบล็อกเหล่านี้ส่วนใหญ่ บางส่วนผิดบางส่วนจริงครึ่งหนึ่งหรือจริง และสิ่งที่ฉันคิดถึงเป็นส่วนใหญ่ในข้อความเหล่านี้ ในเชิงวิทยาศาสตร์ก็คือแหล่งที่มาของความจริง ต่อมาได้เป็นการแสดงความคิดเห็นจากชาวไทยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า โอมตัวแรกเป็นการใช้งานในต่างประเทศ และเป็นที่ทราบกันดีว่าตัวที่2และ 5 ก็มีให้เห็นมากมายเช่นกันเขมรตามวัดที่แสดงในที่นี้ไม่ใช่ของจริง ๆ และชื่อไม่ใช่โอม และมีแต่พระไทย และคนรุ่นเก่าที่อยู่ในชนบทเท่านั้น ที่รู้ และยังประกอบพิธีกรรมโบราณ และพิธีการนี้อยู่ถูกเรียกและความหมาย และรู้ว่าจะวางอย่างไร ไม่บอกเยอะแต่บอกได้คำเดียวว่า ข้อมูลในรูปปลอม 100%และในเวลาต่อมา ได้มีชาวเขมรเข้ามาตอบกลับด้วยเช่นกันว่า ตามข้อมูลประเทศไทยเป็นข้อมูลปลอม ต่อมาได้มีชาวอินเดียเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า สัญลักษณ์ทางพุทธศาสนาโอม และเครื่องหมายสวัสดิกะ มีต้นกำเนิดในอินเดีย และได้รับการยอมรับว่าเป็นสัญลักษณ์ของการทำสมาธิของชาวพุทธ ในภาษาบาลีในช่วงทศวรรษที่ 1200 และนี่ก็เป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นจากผู้ใช้งานโซเชียลบางส่วนสำหรับเครื่องหมายอุณาโลม ตามความเชื่อเป็นสัญลักษณ์ที่ชาวพุทธเคยพบเห็นผ่านตากันอยู่บ่อยครั้ง เพราะอุณาโลมนั้นถือเป็นวัตถุมงคลอย่างหนึ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างช้านาน ไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่า อุณาโลมเกิดในยุคสมัยใด เพราะในช่วงเวลาเดียวกัน อุณาโลมถูกพบทั้งในประเทศไทย อินเดีย และเนปาล หรือบริเวณแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างไรก็ตามมีการสันนิษฐานว่าถูกค้นพบในประเทศอินเดีย ที่นับถือศาสนาฮินดู และเผยแพร่อิทธิพลดังกล่าวมายังไทย อุณาโลมถูกค้นพบที่ประเทศไทยครั้งแรกในสมัยทวารวดี ซึ่งปรากฏอยู่บนพระพุทธรูป เป็นสัญลักษณ์อยู่กลางพระนลาฏหน้าผาก รวมไปถึงอักขระยันต์ต่างๆ ในตำราพิชัยสงคราม นอกจากนี้อุณาโลมยังใช้เป็นตราประจำรัชกาลที่หนึ่งอีกด้วย อุณาโลมกับความเชื่อ แรกเริ่มเดิมที อุณาโลมเป็นเพียงสัญลักษณ์ที่พบกลางพระนลาฏของพระพุทธรูปในยุคทวารวดี และไม่ได้พบในพระพุทธรูปทุกองค์ แต่ต่อมาได้มีการสร้างความหมาย และความเชื่อให้กับอุณาโลม โดยมีตำนานเล่าว่า ในสมัยรัชกาลที่ 1 ทหารเกิดการทะเลาะเบาะแว้ง คุยทับถมกันเรื่องเครื่องรางของตนเองทำให้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลกริบเครื่องรางทั้งหมด แล้วทำพิธีพุทธาภิเษกผ้ายันอุณาโลม แจกทั้งกองทัพเพื่อรวมใจทุกคนเป็นหนึ่งเดียว และท้ายที่สุดกองทัพไทย ก็ได้ชัยชนะกลับจากสงคราม ทั้งที่พม่ามีกองกำลังมากกว่า ด้วยเหตุนี้อุณาโลมจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งกองทัพ และต่อมาก็กลายเป็นสัญลักษณ์ประจำกองทัพไทย โดยมีความเชื่อส่งต่อกันมาว่า อุณาโลมเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความมงคล และถูกนำมาใช้เป็นเครื่องรางของขลังในคนกลุ่มหนึ่ง ตามความเชื่อที่ส่งต่อกันมา กล่าวว่าอุณาโลมเวียนขวา หมายถึงเมตตามหานิยม และอุณาโลมเวียนซ้าย หมายถึงความคงกระพันชาตรี ปัจจุบันในประเทศไทย อุณาโลมมักใช้ในเชิงความเชื่อ เช่นการทำยันต์อักขระต่างๆ บ้างก็นำสัญลักษณ์อุณาโลมมาเป็นของแต่งบ้าน หรือตกแต่งสถานที่ต่างๆ เพราะมีความสวยงามและเป็นสิริมงคล